ป้าผมเนี่ยมาเข้าฝัน ผมมั่นใจมากๆว่าผมจะได้ห้าดาวที่ผมอยากได้ ตัวนี้เหรอ เนี่ยรู้ใจลูกเป๊ะ ท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้ฮะ ผมฝันถึงพ่อ พ่อผม พ่อผมมาเข้าฝันครับ เขาบอกว่าเปม วันนี้เปมจะต้องเปิด scroll Summoner War นะ เพราะว่าพ่อเนี่ยจะไปเกิดแล้ว พ่อเลยมาช่วยปิมได้ครั้งสุดท้าย <coughs> อย่าลืมนะ ต้องเปิด scroll วันนี้เท่านั้น แล้วปิมจะได้ monster ดั่งใจฝัน <coughs> พ่อผมมาบอกผมอย่างเงี้ย วันนี้ครับ ผมก็เลยใส่เสื้อบ๊อบบาเล่ฮะ เพื่อที่จะระลึกถึงคุณพ่อผมที่ ชอบผ่านน้ำ <laughs> หรือว่าวันนี้มันคือวันของผมอะท่านผู้ชมมันคือวันของผมอะพ่อผมมาเข้าฝันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันป้าถ้าผมได้ห้าดาวหรือผมได้ ตัวที่ผมอยากได้นะป้านะพรุ่งนี้ผมมาจัดบุฟเฟ่ให้ป้า ผมมาทำบุญชุดใหญ่ไฟกระพริบป้าเตรียมตัวรับบุญได้เลย แต่ถ้าไม่ได้ เจอกัน หยอกหยอกหยอกอ่ะก่อนเราจะเข้าไปเปิด scroll ในเกม Summoner War กันนะครับท่านผู้ชมฮะ ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆมาตรงกิจกรรมตรงนี้นิดนึงนะครับ ร่วมส่งแรงใจเชียร์ผู้แข่งขัน เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบ นะครับท่านผู้ชม กิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมเชียร์นะครับผมของรางวัล figure ดี เค มืดโคตรอยากได้ที่ผมยังไม่มีเลยนะเว้ยกิจกรรมรอบที่แล้วผมไม่ได้ผมได้เป็นเสื้อฮูดแมวเหมียวอะ อย่างนั้น ดี เค มืด เพราะฉะนั้นเหล่า เอฟ ซี PRIMKUNG นะครับทุกคนต้องมาเล่นกิจกรรมนี้ และถ้าใครเป็นผู้โชคดีที่ได้เอามาขายผม ผมซื้อ <laughs> ป้าช่วยผมด้วยป้าผมอยากได้ กิจกรรมเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับผมการแข่งขัน เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับมีแข่งทั้งหมด สาม โซน โซนที่ หนึ่ง คืออเมริกาครับโซนที่ สอง เอเชียแปซิฟิกครับนะครับและโซนสุดท้ายนะฮะยุโรปครับนะท่านผู้ชมในแต่ละโซนเนี่ยมีผู้ได้รับรางวัลกิจกรรมก็คือได้ ดี เค เนี่ยสิบหกตัวก็คือ สิบหก คน อเมริกาได้ สิบหก คน เอเชียได้ สิบหก คน ยุโรปได้ สิบหก คน กิจกรรมทำยังไง เลื่อนลงมาดูด้านล่าง นี่เลย เรามาที่อเมริกาครับก่อนนะครับผม คือเราเนี่ยก็ใช้ Photoshop นะครับผม หรือใช้แอปในมือถืออะไรก็ได้เนี่ย ตัดต่อรูปอะไรเงี้ยส่งแรงใจส่งแรงเชียร์นะครับ และถ้าสมมติว่าเราไม่ create มากๆ เราแบบหัวสมองเราไบอะเราทำรูปให้มันตลก หรือทำรูปให้มันแบบดูน่ารักดูถูกใจกรรมการเลยแบบเนี้ยเราก็จะได้ ดี เค มืดอ่าได้ figure นะฮะ ซึ่งมีแข่งทั้งหมด สาม โซนแบบที่ผมบอกนะครับ โซนแรกคืออเมริกาครับนะครับ แข่งเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา ก็คือเพื่อนๆเนี่ยเริ่มตัดต่อ อเมริกาครับก่อนเพราะว่ามันวันที่ยี่สิบสามตุลาแล้วอีกไม่กี่วันเองเพราะฉะนั้นต้องรีบมาส่งผลงานนะครับและหลังจากนั้นก็จะมีการแข่งเอเชียเอเชียวันที่สามสิบเอ็ดตุลาก็คือสิ้นเดือนเลยแล้วก็ยุโรปครับก็วันที่หกพฤศจิกาก็คือเดือนหน้าเลยวิธีการร่วมสมัครเนี่ยนี่เขามีเขียนขั้นตอนบอกสร้างผลงานเป็นข้อความเชียร์ผู้แข่งขันที่คุณชอบพร้อมระบุชื่อผู้แข่งขันเป็นภาษาอังกฤษลงเฟรมสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรแบบนี้ก็คือมีชื่อผู้เข้าแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็แบบสู้ๆนะ fighting fighting อะไรประมาณนั้นโพสต์ภาพขึ้นโซเชียลมีเดียก็คือใน Facebook Instagram หรือ Twitter ได้หมดเลยนะและก็ตั้งเป็นสาธารณะเอาไว้พร้อมใส่แฮชแท็กที่กำหนดนี่เขาจะมีแฮชแท็กกำหนดแฮชแท็ก Summoner War เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบ และที่สำคัญตรงนี้ครับแฮชแท็กชื่อผู้เข้าแข่งขันเป็นภาษาอังกฤษด้วยสมมติว่าเราเชียร์พี่ F to Love เราก็ต้องใส่ to Love เขียนเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะครับพอเราโพสต์ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มากดเข้าร่วมนี้แล้วก็กรอกแบบฟอร์มตรงนี้เลยสำคัญมากต้องกรอกนะครับช่องแรกเนี่ยกรอก ยู อาร์ แอล ก็ไปก๊อปลิงก์มาแล้วก็มาใส่นะครับผมกรอกอีเมลก็กดยอมรับทั้งหมดกดส่งไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งทำอยู่เหมือนกันอ่ะฝากไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมส่งแรงใจเชียร์ผู้เข้าแข่งขันนะครับผมก็ไปดูแล้วกันว่าเอเชียมีใครบ้างเอ่อยุโรปมีใครบ้างอเมริกามีใครบ้างอะไรแบบเนี้ยก็เชียร์เขาไปเผื่อเราโชคดีโชคดีแล้วเอามาขายผมถ้าท่านได้เอามาขายผม <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเปิด scroll กันอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปป้าผมเนี่ยมาเข้าฝันเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมั่นใจมากๆว่าผมจะได้ห้าดาวที่ผมอยากได้ ผมใส่เสื้อบ๊อบบาเล่มาเลยผมย้ำอีกครั้งนะเนี่ยเพื่อป้า สายเขียวจงเจริญ <laughs> มาเราเข้า channel หนึ่งหนึ่งศูนย์เลยท่านผู้ชมวันนี้เราเปิดไม่มากไม่มายนะเพราะว่ามั่นใจยังไงก็ได้ scroll ธรรมดาเนี่ยห้าสิบกว่าใบแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิด scroll น้ำด้วยเล็กๆน้อยๆแล้วก็มี scroll Legend สองใบและ Street Fighter อีกสี่ใบ Street Fighter เนี่ยผมตั้งใจเปิดสองใบเพราะว่าริวแสงตัวหนึ่งริวมืดอีกตัวหนึ่ง ไบสันไม่เอาครับไม่โลภก็พอละไม่รู้จะเปิดเยอะไปทำไม พร้อมพร้อมแม่ ห้าสิบสามใบนะท่านผู้ชมผมเข้า channel แล้วนะหนึ่งหนึ่งศูนย์อุ๊ย ลืมบอกไปเลยป้า ถ้าอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวที่ผมอยากได้นะป้าป้าดูหน้ามันไว้นะเดี๋ยวป้าจะได้ไม่หลงไงเดี๋ยวป้าพาตัวผิดมาเออตัวตัวนี้นะป้าเออถ้าป้าอยู่แถวเนี้ยเนาะอืมมันมันมันชื่อโพไซดอนไฟอ่ะป้าเออเนอะเออได้ยินผมนะเออหรือถ้าป้ารู้สึกว่าไม่ชอบตัวนี้อ่ะเออเป็นเป็นผู้กันลมก็ได้นะป้าเออตัวนี้ก็ดีเหมือนกันน่ะนะครับได้ยินเนาะโอเคไปกันเลยฮะป้าผมคงจะได้ยินแล้วล่ะ ไปเลยครับผม scroll ส้มห้าสิบกว่าใบท่านผู้ชม เป้งโอ้โห นักพจน์เต๋าอิเปรตตัวนี้ตัวขยะครับผม ผู้เล่นใหม่อ่ะนักพจน์เต๋าถ้าดีต้องเป็นธาตุลมผมว่าธาตุลมมันอะดีแต่ธาตุน้ำผมไม่ชัวร์ว่ะ ป๋าเหลือสี่สิบใบนะป๋า ได้ยินไหมเนี่ยจะมาตอนใกล้ๆหมด <laughs> รู้รู้นิสัยขี้เล่นนะเราพ่อผมเป็นคนขี้เล่นนะครับผม ราชาคนเถื่อน ป๋า ป๋าสามสิบใบแล้วเด้อ ตัวนี้อ่ะป๋าป๋าบอกตัวนี้ฮะเปี้ยงนี่ไงนักสู้นีโอสโตนธาตุน้ำหมับแจ่มแม่งทันที ป๋าสามสิบใบแล้วนะเออจะมาขึ้นมาได้แล้วนะเอออย่าติดเล่นมากนะป๋านะ วู้ฮู้ เอออยู่ๆเหงื่อก็แตกเว้ยอืมเป็นไรก็ไม่รู้อ่ะสงสัยร้อนเออแอร์ก็เปิดทำไมร้อนวะอืม ตัวนี้ป้าตัวนี้นะ เปี้ยงนี่ไงเงือกไฟฮะป้าไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้รู้ว่ามันน้ำเหมือนกันมันอยู่ในน้ำเหมือนกันโพไซดอนก็อยู่ในน้ำเงือกก็อยู่ในน้ำเข้าใจผิด ติดเล่น ไม่เอาดิ จริงจังได้แล้วเหลือยี่สิบใบอ่ะ ป๋ายี่สิบใบนะ ป๋า เอ้ย มันพ่อเงียบเลยวะ ป๋า ตัวนี้เหรอ เนี่ยรู้ใจลูกแป้งนี่ไงบอมฮะ นะไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอม ป๋าเหลือสิบใบแล้วเนี่ยไม่ถึงสิบใบแล้วเนี่ยอยู่ไหนวะเขาได้ยินกูไหมเนี่ย ไอ้เหลือห้าใบแล้ว ป๋า จะเอาไหมบุญอ่ะฮะจะเอาไหมฮะหรือยังไง ฮะ อยู่ในสกอร์รีเจน พ่อผมขี้เล่นขี้อำติดตลกเลยคือผมได้ตรงนี้จากพ่อผมมาเต็มๆขี้เล่นอยู่ในสกอร์รีเจนเออเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเผาตรงนี้ก่อนให้หมด งามีน้ำอีกสามใบ ไม่ได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรปาไม่เป็นไรอยู่ในนี้นะโพไซดอนไฟผู้การลม ได้อยู่ในนี้เออใจหายใจคว่ำตอนแรกอะสาม สอง หนึ่ง คือผมรู้ว่ามันไม่ใช่อ่ะมันผ่าแบบมันผ่าไม่ใช่อ่ะป้าเหลือใบเดียวแล้วเนี่ยเอาไงเนี่ย ป้าเหลือใบเดียวแล้ว อ่าให้ผมเลือกใช่ไหมตัวไหนอ่ะอ่ะผู้การลมอ่ะผมผมเลือกผู้การลมนะป้าโอเคไหมผู้การลมตัวที่ให้ดูเมื่อกี้ ใบสุดท้ายมามาในนี้แหละเออ ผ้ากระตุก เป๊ะ เป๊ะ ตักสิบไฟ ไอ้เจี๊ยบ ไปไหนหนีไปไหนแล้ว อ่ะกลับมาก่อนกลับมาก่อนอ่ะกลับกลับมาไปเดินไปไหนเดินไปไหนนะกลับมาก่อนอ่าให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาสเมื่อกี้อาจจะเขาอาจจะไม่ตั้งตัวเขาอาจจะจำหน้า monster ไม่ได้เน่เน่เน่แต่นี่มีหน้า monster ให้ดูเลยนะแสงมืดได้หมดเลยนะป้านะโชว์ไปหน่อยดิป้าเออ part ที่แล้วแม่มาเปิดแล้วนะเอาหน่อยดิ ให้โชว์ให้โชว์สามสองหนึ่ง ขอแสงมืดขอแสงมืดเปี้ยง โอ้ยยายดัดซิมน้ำไม่แปรบ อีกใบเดียวนะเหลือใบเดียวใบสุดท้ายแล้วนะให้กดอ่ะเออให้มันได้นะเด็กรอดูอยู่ในช่องเนี่ยนะหูเหงื่อผมออกเต็มเลยท่านผู้ชมเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> คุยกับใครไม่ได้ โอ้สี่ดาวอันเนี้ยแต่เป็นสี่ดาวตัวท่าอะไร ธาตุไฟไอ้แป๊ะ ไม่ได้อะไรนะ โอ้โหบอบาเล่ บอบาเล่ไปช่วยกูเลย ยังไม่ไปอีกเหรอ อะไร ยังกล้ามาขอบุญอีกเหรอ หยอกหยอกอรรถรสเออทำให้คนดูมีความสุขนะครับอรรถรสเนี่ยพ่อผมมานี่ไปเกิดแล้วฮะตายไปสิบปีแล้ว อย่าลืมนะกิจกรรมที่ผมบอกไปนะครับใครที่เก่ง create อะไรเงี้ยเออลองเล่นดูแล้วถ้าได้ของรางวัลแล้วแบบเอามาขายผมก็ได้ผมซื้อเออ <laughs> เหมือนเดิมใครอยากเล่นเกม Summoner War นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับขอบคุณ Summoner War ที่อยู่เคียงข้างผม นะครับฝากขอบคุณไปถึงทีมงานเลยขอบคุณจริงๆนะครับไม่ว่าผมจะโพสต์ แสดงจุดยืนอะไรยังไงเขาก็อยู่เคียงข้างเขาบอกว่าถ้าวันนั้นPRIMKUNGไม่เหลือใครก็จะมีเขาอยู่ข้างๆเสมอเขาจะคอย support ผมนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับอ่ะถ้าท่านชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปฮะ ยังไม่ไปอีกไม่ทำแล้วบุญอ่ะ